สวยๆครับ นี่ใส่ได้2ถังครับ ใครจะไปประยุกต์ นะครับให้ประหยัดกว่านี้ก็ ลองไปทำดูครับ ตัวนี้หมดเหล็กประมาณ2เส้น โดยประมาณครับ ตัวนี้เน้นทำสวยเฉยครับ นะครับวันนี้ก็จะมาทำ รถเข็นเศษยางอีกนะครับ ก็จะเป็นเหล็กดัด4 หุนนะครับ ความยาวนี้83ครับ จากนี้ไปถึงนู่นครับ ความกว้างก็42ครับ วัดจากขอบนอกครับ ถึงขอบนอก นี้กำลัง ใส่ ตัวขั้นกลางครับ อันนี้ก็4ตัว ตัด38เซนครับ ก็ตัวนี้ทำโครงล้อนะครับ ขอเชื่อมเสร็จตรงนี้ ครับตอนนี้ก็มาใส่ตัวราวข้างนะครับ กันถังตก สองฝั่งนะครับ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวขั้น นี่เพิ่งใส่ไปตัวแรกครับ นะครับ ใส่ตรง กลางอีกสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตรงข้างนี้ ตัวหนึ่งแล้วก็ไป ทำ มือเข็นนะครับ แล้วก็ใส่ล้อก็น่าจะจบครับ ครับก็ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็สามคานตรงกลางแล้ว โดยรวมก็ประมาณนี้ นะครับ โอเค ใส่ได้2ถังครับถังแรกก็ใส่ตรงนี้ อีกถังหนึ่งก็ใส่ฝั่งนี้ เรียบร้อยครับ ก็ ทำมาทั้งวันครับลืมครับ <laughs> ลืมถ่ายวิดีโอขั้นตอนที่เหลือครับ จนเสร็จเลยครับเพิ่งนึกถึง ครับ นี่ก็ เป็นรถเข็นนะครับที่ทำเมื่อเช้า ครับก็ ใส่ขาตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวเศษยางนะครับ แถมให้ด้วย ครบเซตในทีเดียวนะครับ ก็นี้ใส่ ล้อใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เอาไว้เป็นไอเดีย นะครับเผื่อใครไปทำตามครับ นี่ครับ สวยๆครับ นี่ใส่ได้2ถังครับ ใครจะไปประยุกต์ นะครับให้ประหยัดกว่านี้ก็ ลองไปทำดูครับ ทีนี้หมดเหล็กประมาณ2เส้น โดยประมาณครับ ทีนี้เน้นทำสวยเฉยครับถ้าทำให้ประหยัดก็พวก นี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่โครงด้านบนนะครับ ใช้พวกเหล็กเส้น ประมาณ3หุ่นมาทำก็น่าจะประหยัดกว่าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ เผื่อมีอะไรดีให้ชมนะครับในอนาคตนะครับ ก็เนื่องโดยเหตุจำเป็นนะครับบางฉากบางตอนอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับแต่ให้ดูโดยรวมนะครับหวังว่าจะให้ ท่านจะไปทำตามได้นะครับ